สาวาสได้รับเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
สาวาส สาวาสรับเงินคือบ่สบายดี สาวาส
สบาย
สบายดี สาวาสดีใจแฮง
โอ้ ดีใจ
สบายดี มา
ตื่นเต้น ทำโตบ่ถืกบ่
ทำโตบ่ถืก
อ้าว น้องคนหน้าเป็นหยังลูก
มื้อนี้เนาะ สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน หรือว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel อีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมานาสาวพันธุ์คือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ่ย มานาสาวพันธุ์ มามงไข่เนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้อันทีมงานเฮา แล้วก็ให้มาจ้างคนงานเกี่ยวข้าวให้สาวพันธุ์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาก็เอาคนงานมาแต่บ้านเฮาเลยเนาะ ก็สิได้เอาทีมงานมาเกี่ยวข้าวให้สาวพันธุ์ เกี่ยวข้าวก็จ้างเป็นพรเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พรละ 1,000 กีบ พ่อแม่พี่น้องเอ่ย กะสาวาสก็สิได้ไปเบิ่งคนงานว่าเกี่ยวข้าวได้หลายคนช่ำใดเนาะ สาวาสก็มาตามหลัง เพราะว่าพ่อน้องโคน่าจะเอาคนงานมาก่อนเนาะ ก็มาพร้อมทีมงานเฮาคือกันคือเก่าแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ่ย สามคนคือเก่า แล้วเฮาก็สิไปเบิ่งอันคนงานเฮาเลยเนาะ ว่าเกี่ยวข้าวสิได้หลายสิเบิดเท่าไหร่เนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ติไปติดตามรับชม ก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสในเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวาสก็ได้มาเฮ็ดเป็นหน้าที่สะพานบุญให้แล้วพร้อมทีมงานเนาะ ก็ไปติดตามรับชมต่อๆไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง กะว่าคนงานเฮาสิอันนั้นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเฮาก็สิได้ไปสอบถามคนงานเฮาว่าเกี่ยวข้าวได้ม่วนอยู่บ่เนาะ หลายคนนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือนาสาวพันธุ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นาสาวพันธุ์ก็คือยังเหลือสองไฮ่ใหญ่บ่ คือยังเหลือแต่แถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อาจจะแล้วได้มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็เอาคนงานมาก็หลายคนเติบได้ ก็อยู่คนละหม่องละเจเนาะ
เด้อทุกคนเด้อ
สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ได้มาเบิ่งเป็นเกี่ยวข้าว ก็เฮ็ดเป็นพรแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นพรห้ากำบ่ ห้ากำเนาะ พรละ 1,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นได้มื้อนี้อากาศ
ฮ้อนอยู่
อากาศฮ้อนเนาะ อากาศฮ้อนๆในหนึ่งมื้อนี้ อากาศ อยากกินน้ำบ่ กำลังเอามา กำลังเอามา กำลังสิเอาน้ำเย็นมาให้กินเนาะ คนงานอยากน้ำแต่เนาะ ก็เลยให้พ่อน้องคนหน้าเอามาตามดังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เห็นเฮาลงมาเพิ่นก็ถามกินน้ำเลย <laughs> นี่ก็แม่น้องโคน่าเนาะสบายดี
ไปดี
น้องโคน่าเกี่ยวเข่ารับจ้างเนาะ เข่าขึ้นกระคักจะได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่หน้าขึ้นก็น่าจะได้อยู่มื้อนี้เพราะว่าเพื่อคำเนาะ
ให้ใหญ่เลยเนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นเกี่ยวเข่านี่เนาะกะ สวยงามเนาะขึ้น
เนาะนี่คือมาสวยงามเท่าเนาะของ
เฮ็ดเป็นพรเนาะคือสิได้หลายเติบได้นี่ ได้หลายแสนอยู่เด้บางคนเกี่ยวไว้ก็ได้หลายแสนเนาะเพราะว่าเฮาเกี่ยวเมาให้ขึ้นเกี่ยวเมาเนาะ
ไปไว้เพื่อนได้หลายเนาะ
ได้ไว้ให้กับเอ็นเพิ่นนั่นได้ เพราะว่า ไปซ่าก็ได้น้อยเนาะเกี่ยวเป็นพร
หน้าให้ใหญ่
ไปเมื่อยก็ขึ้นบ่ได้ เป็นรายวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้างเมา
เมื่อยก็สามารถพักได้เนาะ
โอ้ย เป็นอะไรเด้อากาศเย็นอยู่บ่ <laughs> อากาศเย็นอยู่เนาะขึ้น
หลายคนอยู่เนาะมื้อนี้
โดย อันนี้แหละคือนาสาวพันธุ์ขึ้นเกี่ยวเนาะ
ได้เนาะบาง
อันนั้นก็เป็นนางสาวพันธุ์บ่ตัวน่ะ ทางน่ะ
โอ้ มื้อนี้
กับอยู่ใส่แน่เนาะน่าจะยังเหลือจักให้
น้ำหันนี่ให้น้อยให้ดีแล้วก็สุดทอนั่นแหละ
อ๋อกะสิแล้วเนาะอันนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ก็น่าสีแล้วอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
สิได้อยู่แต่ว่าหลายคนอยู่เด้
โดย
ยังบ่ทันได้ขึ้นก็คือสิแล้วล่ะนี่เนาะ
อันนั้นพักเที่ยงกัน
พักเที่ยงกันน่ะสิแล้ว
เพื่อค่ำก็สิได้แล้วก็สิบ่ค่ำดอกมื้อนี้เนาะ
โอ้ยมื้อนี้น่ะสิบ่ค่ำอยู่มื้อนี้
ทำเนาะผู้เพิ่นไหว้ก็ไหว้ผู้ว่า
แม่น
ผู้ไว้ก็ได้ไปก่อนเนาะ
เนาะ
ผู้ไหว้เพิ่นก็ไปก่อน
เจ้าก็ดังลงมานี่บ่
หากระดงมานี่
โอ้โดยโดย
เกี่ยวข้าวบ่ไหว้
โดย
คนเกี่ยวเนาะมื้อนี้
กำลังแจกคนงานเนาะ
อยากให้
เอาดิโดแจกคนงาน
FC เพิ่นบอกว่า
นี่เจ้าของนาสบายสบายสบายดีสะพันสะพันเนาะนี่เจ้าของนา
คนเลยเนาะ
โดย มามาเด้อแจกคนงานเนาะแจกอีโลคนก่อนคนฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจ้า
ขอบใจหลายที่
โดย
คนงานของเฮาให้พี่น้องเนาะ
โดย
โดยสบาย
โดยสบายดี
ได้หลายคนนะบ่
ด้วยหั่งให้มี
โดย
ค่าแจกดิโดบ่
เมาเขาอย่างเดียวเนาะ
ไว้ไว้
โดย
เพิ่นบ่เอาไปแจก
กาแฟนมกับตากินได้เนาะ
กาแฟนมก็
กะมีกาแฟนมแม่นบ่
แต่หน้ามันอยู่ดุม
นี่นี่เนาะ
แต่หน้ามันอยู่ดุม
ป้าสาวพันธุ์คือใส่น้ำแข็งได้แฮะ
ขอให้มันได้
จืดๆบ่
พี่น้อง
กินกาแฟนุ่มเลยกินก้อนนั่งกินก้อนเนาะเดี๋ยวเขาจังเกี่ยวไหม
เจ้า
กินน้ำก่อน
พักก่อนพักก่อนก่อนมันฮ้อน
เอากาแฟนุ่ม
กาแฟนุ่มก่อน
เร่งไว้เนาะ
จะได้เร่งเนาะ
มามามาเอา
จะได้เร่งกันแบบว่า
ไปดึงมาแอว
<laughs> จะได้ดีดดีดนะได้เกี่ยวเขาไวๆเนาะจะได้ได้ไว
พี่น้องเอ้ย
อ่ะไม่ตู้อ่ะดิโด
ทางแม่น้องคนหน้าเพิ่นก็ได้แจกจ่าย
มาเอาแม่สามคนน่ะบ่เอาบ่
ใจเย็นๆ
เย็นเย็นให้พี่น้องเอ้ย
ๆก็แจกดีโลก็มีกาแฟนมน้ำเนาะ
โดยมีกาแฟนมน้ำให้
โดย
มีแต่แน่เย็นๆ
มีแต่แน่เย็นเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ
รับความร้อนให้พี่น้อง
ให้คนงานเขาได้กินเย็นๆจะได้เกี่ยวเขาไวๆเนาะ
แม่น เสียงลูก
ขึ้นมากินนี่ก่อน
นี่เอาไว้ตัวนี้ก็ได้
ผู้ใดอันบ่กล้ามาผู้ใดอายก็อดเด้อบ่ได้กินเด้อมาเด้อมาเด้อบ่อายก็อย่า
เออแม่ไปแล้วลูก อีนายเตี้ยบ่เนี่ย
สาวพัน
สาวพันธุ์เนาะเพราะว่า ทีมงานเขาสื่อดีโดมากให้สาวพันธุ์เอาลงมาเลยเนาะ
แม่น
ทีมงานเขาก็ลงมาก่อน
โดย
สาวพันธุ์กำลังลงมาแจกคนงานคนงานก็ขึ้นมาเด้อมากินเนื้อแพ้นมก่อนเด้อ น้ำเย็นก่อนเดี๋ยวเกี่ยวไหมเขาก็แล้วอยู่แล้วมื้อนี้นะ
แม่น
น่าสิสำเร็จอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
ให้ลุ่มพุ่นกับแม่น
ปกติพากันเกี่ยวนี่เกี่ยวกันจักคน
อันนี้
แม่น
บ่เกี่ยวครอบครัวกับสมาชิกคนก็ใช้เวลาหา6 มื้อสิ
ป้า
ก็ใช้เวลาเนาะก็เพื่อมัดเพื่อเกี่ยวเนาะ
บ่มีนี่ก็คือสิอีกโดนอยู่สิแล้วเนาะ
โดน
ก็คนบ่หลายเนาะสาวพันธุ์มื้อนี้ก็แลดเนาะแลดสงัดมื้อนี้เนาะบ่มีลมมื้อนี้นะ
มีลม
อากาศร้อนแห้งเนาะเพื่อนพี่น้อง
รู้สึกดีใจเนาะ
ดีใจแห้งเนาะ
มีงานเลยคนงานมาซอย
โดย
ดีใจ
จ้า
แต่เกิดมาชีวิตก็บ่เคยมีเทื่อนะ
กำลังมีว่าอยู่มีมื้อนี้เนาะ
มีวันมื้อนี้ก็ดีใจก็ขอบใจหลายๆ
มื้อนี้อาจสิเป็นมื้อแรก
ว่าทั้งน้องแพรกับทั้งว่าพอธนาเนาะ
โดย
ที่คนเอางานมาชมมาซอยเกี่ยวข้าวซอย
จ้า
โดย
น้องพันก็ดีมุกดีใจว่ายังก็อยากกิน
แม่นตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นทางเนาะ
ยังบ่เศร้าตื่นเต้น
ทีมงานเนาะก็ตื่นเต้นให้กันเนาะ
แม่น
ก็ได้ดีใจกันสิได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตของสาวพันนี่
แม่
โดย
คนมาเกี่ยวข้าวมีนี่
โดย
น้องก็บ่เคยเห็นนะว่าสิจ้างน้องก็บ่มีเงิน
โดย
ก็แต่เฮ็ดเองสู่ไปเอง
โดย
โดย
เองสิเองย่ำไทยกับไทยบ่สาวพันกับไทยบ่
ไทย
โอ้ไทยหน้านี่ได้
โดย
สะพานก็สู่ชีวิตทุกอย่างเนาะ
ไทยให้ไงน่ะเกือบบ่รอดนี่
โอ้ให้ใหญ่เจ้ากับไทยดิ
ไทยบัดทงน่ะ
สาวพันธุ์ตั้งเก่งอีดอกเนาะ
ไทยลำไทยเฮ็ดหยังเฮ็ดทุกอย่าง
โดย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 เก่งได้ให้พี่น้องเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่มีคนเฮ็ดเนาะ
โดย
สิจ้างเขาก็บ่มีเงินแม่นบ่
แม่
แม่น
โอ้ยก็ต้องเฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเอง เฮาพอเฮากับมันบ่มีผู้ชายเนาะ
โดย
ผู้ชายก็คือมีแต่พ่อแม่นบ่
โดยเพิ่นก็เฒ่าเนาะ
ก็เฒ่าแล้วก็เจ็บบ่เข้าบ่ขาบ่ทันรถ
โดยก็อยากซอยเพิ่นเนาะ
ก็อยากช่วยเฮาเฮ็ดได้ล่ะเฮ็ดได้เฮาก็อยากเฮ็ดช่วยเพิ่น
โดยแม่น
แต่มื้อนี้ตอนเที่ยงนี่มีอย่างนี้เลี้ยงคนงานเนาะสาวพันธุ์
กำลังว่าให้พ่อต้องนองปลา
โอ้
เอาปลาเนาะเอาปลาขึ้นมาก้อยมาดาบบ่สาวพันธุ์
แซ่บได้ท่านเนาะ
แล้วแต่ทีมงานที่อยากไปใดก็อยากก้อยอยากต้มก็
เดี๋ยวก็จัดให้เนาะ
โดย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 
โดยสาวพันธุ์ก็สิได้เกี่ยวข้าวซอยขึ้นต่อบ่นี่
โดยเกี่ยวช่วยกันให้มัน
โดยก็ให้ขึ้นเกี่ยวซะเนาะเฮาก็ทีมงานเฮาก็รบกวนกันให้ขึ้นเกี่ยวข้าวก่อน
โดยโดยโดยไป
เป็นแต่แซ่บแท้เนาะนี่แหละคนงานเฮากินข้าวอันตอนเที่ยงมีหยังแน่กินนะ
แกงไก่
แกงไก่มีหยังต้มปลาเนาะปลาแต่ทีมงานเขาจะคนเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้นับเลย ป้า มีมื้อนี้ก็ได้มาเจอกับสาวนวลอีกแล้วได้นี่ สบายดีก่อนสาวนวล สบายดี โดย ป้า สาวนวลมาเกี่ยวข้าวรับจ้างได้มื้อนี้นะ กินแกงปลากับแกงไก่เนาะสาวนวลเนาะ โอ้ สาวนวลก็ได้มาสานาสาวพันธุ์เนาะ แต่คนงานเฮาก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นกินอยู่เทิงนำเนาะ ก็ได้ถ่ายแต่ส่ำนี้ก่อน ขอให้พี่น้องได้เบิ่ง คนงานเฮากับทางเจ้าของเฮือนก็ประมาณ 10 ปลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ ลงอีกสักหน่อยก็อาจจะแล้วแล้วข้าวก็ได้ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำพักผ่อนก่อน แซ่บบ่แกงไก่แกงปลา มันก็แซ่บเนาะ ปลาก็ชาวบ้านก็สิอยากกินนำเพิ่นได้บาดนี้ ก็สิได้อันกินข้าวซะก่อนได้บาดนี้นะ หิวคือกันเนาะ ชาวบ้านก็ได้
เออ ตั้งขาไว้อย่างซั่นแหละ แล้วก็มากิน
ป้าติเตอร์กำลังแล้วเนาะ กำลังแบบว่า ก็แล้วแต่เว้นอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ทีมงานเฮาแบบคนงานเฮากำลังสิแบบว่ามาซุ่มกันเนาะ ซุ่มกันไฮ่น้อยนี่เนาะ ใกล้สิแล้วเลยเนาะ ป้า กินข้าวเที่ยงกับต้มไก่ต้มปลาก็มีแฮงสู้ต่อก็ได้สิแล้วเลยเนาะ จ้ะ มีฮอดฮังแตนเนาะ ในกอข้าวกะ ใส่สาวาสสิถ่ายเบิ่งอยู่หาฮังแตนนะ ใหญ่บ่สูน แม่แตนเพิ่นก็ โอ๊ย แตนตอด ฮังแตนเนาะ พี่น้องเนาะ สาวาสก็ตกใจได้ ก็ว่าไปแตะทีบเลย ว่าเตอ คนงานเฮาก็แล้วก็ลุมซอยกันให้มันแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขึ้นไปจ่ายเงินเพิ่นได้นี่ คือสิได้คนละหลายแสนเด้อมื้อนี้เด้อ ลุ้นกันเลยว่าผู้ใดเก่งผู้ใดสิไวกว่ากันเนาะ โดยผู้ใดไวก็แม่นได้หลายมื้อนี้นะ หลายเนาะ ผู้กว้างอยู่ผู้ได้หลาย ก็สิมีอยู่คนละ 300,000 ขึ้นไปนี่ แต่ละคนนี่ ลางคนก็ 4-5 แสนเลยเนาะ ทำสีนั่นนี่ เกี่ยวข้าวหลายคนก็เกี่ยว ย่านเกี่ยวกับม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำชมนำกันเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาจ้างเกี่ยวข้าวให้สาวพันธุ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย ข้าวก็แล้วแล้วบัดนี้ มาลุ้นมาชมนำกันเนาะ ว่าไผสิได้หลายกว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิได้ผู้ละจักแสนก็มาลุ้นกันเลย ว่าเกี่ยวข้าวเหมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นรายวัน พอนละพันละพัน
เหลือประมาณพอนสองพอนเนี่ยเนาะ
ที่เธอ ถ่าลุ้นถ่าชมบัดจ่ายเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ เสร็จเตลิด <laughs> บ่เหลือหยังเลยเนาะ ก็เหลือแต่ข้าว ก็เหลือแต่สาวพันธุ์ ให้สาวพันธุ์ขึ้นได้อันคนเองบัดนี้เนาะ ทีมงานเขาก็มาจ้างให้สาวพันธุ์เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเป็นที่เรียบร้อย ก็แล้วเรียนนาเรียบร้อย น้องจันก็สิได้ไปเรียนบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะ แต่มื้ออื่นสาวพันธุ์ก็คือสิมัดแล้วก็ขนขึ้นก็แล้วเด้อเนาะ ก็ปั่นบัดนี้ก็แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปดุนไปส้มขึ้นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปอยู่เถียงไปเซ็กว่าผู้ใดสิได้จักแสนจักใดเนาะ ได้หลายแสนอยู่ดอกเบิ่งนี่ เพราะว่านาก็หลายเติบแม่พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยว่าสิดุนกันเลย ผู้ใดสิเก่งเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ได้จักท่อนเนาะ สำนวนนี่
ได้ 380 ท่อนมื้อนี้
เป็นเงินเท่าไหร่เด้เนาะ เป็นเงิน
380,000 บ่
380,000 80,000 โดย เกี่ยวผู้เดียวบ่นี่นะ
ผู้เดียว
เก่งแท้เจ้านะ
ก็จะได้สามบนมือนะ
มื้อหนึ่งบ่ฮอดมื้อซ้ำน่ะ ยังบ่ได้ค่ำซ้ำเนาะ แม่น ได้เงิน 380,000 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้า สาวนวลนี่เนาะ
โดย
ตั้งเก่งอีดอป้า
จะได้จ้ะ
มื้อนี้คนมีแต่คนเก่งว่ามื้อนี้เนาะ
มีแต่คนเก่งๆเลย มื้อนี้มีคนหลายๆแสนเลยเนาะ
โอ้ย 380,000 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ได้เป็นที่เรียบร้อย
500 ปลายพอได้นี่
โอ้ย สาวนวลนะ มีปีหน้าผ้าใหม่ก็คอยอุดหนุนกันอีกเนาะ
โดย
นะ จังใดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ สาวนวลเนาะ
โดย โดย
ร้อย
300 พอดีบ่
โดย
เป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงิน
เงิน 300,000
คือเกี่ยวไว้ให้เนาะมื้อนี้เนาะ
ไว้แล้ว จังว่าจะให้มันแล้วนะ
โอ้ บุกเนาะ กะบืนให้นะ โดย
ได้ 300,000 เนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
มีแฮงให้ร่ำให้รวย
โดย
ใหม่ก็ค่อยมาอุดหนุนกันเนาะ โดย โดย สบายดี สบายดี สบายดี
ได้ 230 ท่อน
230 230,000
ได้คนละ 300,000 200,000 ปลายเนาะ
เนาะ
230,000
โอ้ย ทางไหนเนาะ เงินน้อยเนาะ เบิดได้บ่จักหรอก เป็นมาน้อยกะว่าชาวนะ
ได้เบิดเนาะ นับเงินบ่ นับเงินบ่
สอง สาม
น้องคนน่ะก็เกี่ยวข้าวบ่ลูก
กระจายคนทำเฮ็ดงานนอนเกี่ยวข้าวได้คนละ 2-3 แสน พอได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ ไว้
เลย
ผ้าใหม่ค่อยมา
คนต่อไปเนาะวันนี้เนาะ ได้จักแสนเด้คนต่อไป
สบายดีน้องโมนเนาะ ไล่เท่าไหร่เนาะน้องโมน
ได้ 300,000
300,000 ก็ 300 พอดีบ่
นี่ก็ได้ 300,000 ก็ได้ 300,000 เนาะ มีแต่คน 300,000 ที่ว่า 200,000 ขึ้นไป
อ่ะ น้องโมนะ โอ้ย สบายดี สบายดี อ่ะ ปีหน้าผ้าใหม่ก็คอยอุดหนุนกันอีก
เลย
โดย
มาอีกคนต่อไปเนาะ สิได้จักแสนเด้บัด
สบายดีลูก ได้เท่าไหร่หำ
ได้ 100 พอน
ว้า ผู้น้อยๆ นี่นะ
น้อยๆ ก็เก่งเนาะ
100 พอน
คนน้อยๆ ก็ได้นั่นเนาะ
เกี่ยวแต่เช้าบ่ลูก
ลกมาก่อนหมู่
โดย โดย โดย
เก่งขนาด
เป็นเงินเท่าไหร่ลูก 100 พอน
แสนหนึ่ง
โอ้
ได้เงินแสนหนึ่ง
น้อง
ชื่อบุญมา
โอ้
น้องได้เฮียนแล้วบ่
เก่ง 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 เข้าโรงเรียน
น้องได้เข้าโรงเรียนแล้วบ่ลูก
ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
ใหญ่ปานนี้แหละคือยังบ่เข้าลูก
โอ้ ยังบ่ได้เข้าอยู่
มีเงินซื้อเครื่องเนาะ
โดย น้องเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวเนาะ
บ่ได้เข้าเนาะ อ่ะ จังได๋ก็ให้เงินค่าเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ โดย สบายดีลูก เจ้า
เกี่ยวข้าวน้อยๆ เพิ่นก็ได้แสนหนึ่งเนาะ คนต่อไป
ได้จักพอนเนาะมื้อนี้
205 พอน
205 พอน เป็นเงินเท่าใดเนาะ เป็นเงิน
205,000
โอ้ 205,000
มีแต่หลักสองขึ้นเนาะ แต่ละคนนี่
อ่ะ ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย ขอบใจ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาอุดหนุนกันใหม่เนาะ
เลย คนต่อมาเนาะ คนต่อไปอีก
โอ้ย คนต่อมา
น้องคนหน้าก็อยากได้เงินบ่ลูก
สบายดี แม่ลูกอ่อนแน่ๆ ผู้นี้นะ แม่ลูกอ่อนก็มากันแต่เช้า
โดย มาแต่เช้าพุ่นแหละ
โอ้ หัวมุกหัวหมุนเนาะ
โดย
ได้เท่าไหร่เด้
228
228 เป็นเงินเท่าไหร่เนาะ
เก่งอีหลี
แต่ละคนมีแต่หลักสอง
228,000 เนาะ
เนาะ
มันนี่คือเบอร์หนึ่งนี่บ่นี่
เดี๋ยวหาเงินใบพอดีให้ก่อน
มันได้เข้าบ่
สงสัยสิเบิดถุงแน่บัดนี้
<laughs> สิพอคนงานบ่นี่เนาะ
น้องคนน่ะเอาเงินไหมลูก
มีแต่คนหลักสองหลักสามขึ้น
แม่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย ขอบใจ
คนต่อไปเนาะ คนต่อไป
บ่ ว้า พระเอกเฮานี่ เท่าไหร่เนาะน้อง 418 410
ป้า มันได้กว่าหมู่จังนี่บ่
ได้หลายกว่าหมู่แท้
418,000 บ่ 418,000 เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนนี้ไวกว่าหมู่
เปลี่ยนเงินบาทเงินกีบก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
มีแต่ผู้เก่งๆ ให้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ 18,000 เอาอยู่ไสบาท
418,000
อ่ะ โดย โดย
เก่งก็
สบายดี
โดย
มีแต่ผู้เก่งๆ ให้พี่น้อง
คนต่อไปเนาะ
คนต่อมา ไล่เท่าไหร่เนาะ
110
110 บ่ 110 พอน
110 พอน
เป็นเงิน
คนนี้คือได้
คนน้อยๆ กว่าหมู่
เอาเป็นจังได๋คือผู้นี้คือ
คือได้หลุดกว่าหมู่
คือได้หลุด
หรือว่ามาบ่พร้อมกันบ่
หรือว่าเพิ่นบ่ไวเนาะ เพิ่นเกี่ยวช้า
คนนะ แสน 10,000 เนาะ
น่าสิเข้าห่มเรื่อยเนาะ
เพิ่นเข้าห่มดุก็ได้บ่ได้ดุบ่ได้หลายเนาะ
ได้เท่าไหร่น้องพลอยว่าก็บ่ไหว
<laughs> อีกสำคัญที่บ่
โดย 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 ขอบใจ ขอบใจ โดย ขอบใจคือกันนะ
ยังคนต่อมาเนาะ
น้องคนหน้าคือบ่เก็บเงินลูก
เท่าไหร่ครับ สบายดี สบายดี โดย สบายดี 300 300
300 เนาะ 300,000
300,000 เนาะ ให้พี่น้อง น้องเพิ่นก็บ่มีปลาย ได้แต่ผู้ไวผู้ช้าเนาะ
บ่เท่ากัน เพราะว่าผู้ไวผู้ช้า
ผู้ใดไวก็ได้หลายเนาะ ผู้ใดช้าก็ได้น้อย
สบายดี
เออ เบิดละบ่ ยังบ่
บัดนี้ นี่
เนาะ
ไทยเนาะ
ป้าเฒ่าไทยนะคน
โดย สบายดี
โดย
เฒ่าไทยนี่กระทั่ง
น้องคนหน้าอย่าอมเงิน
ฮู้เนาะ เคยถ่ายทำมาแล้วเนาะ
คุ้นเคยแล้วแหละเนาะ
โดย
ได้เท่าไหร่น้องไทย 100 พอดี
ได้ 100,000
เงินเท่าไหร่น้องไทย 100,000 เนาะ
โอเค น้องไทยก็คือเก่งแท้บ่ น้องไทยบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
น้องคนหน้าสบายดี
คือบ่ได้เข้าเนาะเนาะล่ะ
น้องหน้าสบายดี เออ เก่งแท้
<laughs> อยากเข้าอยู่บ่โรงเรียนน่ะ
เออ
เก่งกว่าสาวาสแด้นี่ เกี่ยวข้าวก็ได้เงินเป็นแสนเนาะ สาวาสสิได้ส่ำนั้นได้บ่
เออ
เฮามีเนาะ กะเกี่ยวข้าวนี่กะเสร็จสิ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ถือว่าจบบริบูรณ์ดีมื้อนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าจ่ายเงินจ่ายทองกะคือสิครบแล้วพ่อแม่พี่น้องไงมื้อนี้เนาะ
โดย
ครบทุกผู้ทุกคนเลยแหละ ทั้งเจ้าของเพิ่นก็คือสิดีอกดีใจเนาะ
โดย
ที่ทางทีมงานของเฮามื้อนี้ก็มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
โดย
ก็ได้เป็นที่เรียบร้อย ได้เข้านาสาวพันธุ์มื้อนี้เนาะ
โดย
ก็ทางทีมงานเฮาก็อยากชมเชยให้เพิ่นน้อยหนึ่งเนาะ
โดย
เออ
ขอบใจเนาะ
โดยมื้อนี้ก็เฮาสิมีมาแนวมาเซอร์ไพรส์เนาะ ทางทีมงานทางน้องๆเฮานี่แหละเนาะ
โดย
คือว่า
มีหยังเนาะ
มีหยังก็อย่าให้ลุ้นเอาเองมื้อนี้
ป้า ตื่นเต้นได้ทีมงานเนาะก็เนาะ เฮาก็สินั่นอยู่บ่นี่
ทีมงานของเฮาก็มีน้องวาดน้องพลอยเนาะ ก็มีน้องโคน่านำ แล้วก็แม่น้องโคน่านำ
โดย
ทางพ่อน้องโคน่าก็สิได้มีรางวัลให้เพิ่นเนาะ
โดย
ทีมงานไปมานำกันตลอด
โดย
อ่ะ จังใดก็มารับเลยเนาะ คนแรกไผก็ได้พี่น้อง
ว่า
น้องคนหน้า เอาน้องคนหน้า
น้องวาสนาให้พี่น้องก็คือเงินจากผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าเงินฝากในทีมเฮาเนาะ ก็สิได้มอบให้น้องวาด มีอยู่ 1,000 บาทให้พี่น้องเลยเนาะ ก็ไปมาหาสู่กันบ่ได้ปะไล่ปล่อยกันไปตลอดเนาะ โดยน้องวาด
ขอขอบใจเนาะ สาวาสได้เลยเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
สาวาส สาวาสรับเงินคือบ่สบายดี สาวาส
สบายดี
สาววาดดีใจแฮง
โอ้ ดีใจ
สบายดีบ่ถึกเลย
ทำโตบ่ถึก
เต้นเนาะ ทำโตบ่ถึก
น้องคนหน้าเป็นหยังลูก
มื้อนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC เนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ ที่ว่าให้สาววาดมาในมื้อนี้เนาะ ก็สิให้เพิ่นร่ำรวย
ลูกหล่ะ บ่ให้ลูกหล่ะ
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีอะไรให้อยู่ดีมีแฮง ให้สาววาดมีวันนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ขอขอบใจ
น้อยมหัศจรรย์
โดย
อันนี้ก็คือสาวน้อยในทีมงานของเฮาไป
โดย
มื้อนี้ก็ดีใจว่าน้องพลอย
ดีใจ
มื้อนี้ก็มีรางวัลให้น้องพลอยมื้อนี้เนาะ เพราะว่าให้น้องพลอยมีกำลังใจทำงานสู้ต่อไปอีกเนาะน้องพลอยเนาะ
โดย
ก็สิเงินจากผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยให้พี่น้องเอ้ย ก็มอบให้น้องพลอยเนาะ 1,000 บาทน้องพลอยอ่ะ โดย
ฮอดมือน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางฝั่งไทย หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ได้โอนเงินมาทางพ่อน้องคนหน้ามามอบให้ทางทีมงานเฮาเนาะ
แม่น
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ
โดย
เดินทางไปไสก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะ
เจ้า
น้องพลอยก็ดีใจแฮง
เว้าบ่ถึกเด้เนาะ น้องพลอยดีใจแฮงเนาะ
จังใดก็
สาววาดยังดีใจ
สำหรับน้องพลอยก็สบายดี
โดย สบายดีน้องพลอย สบายดี ว่าต่อไป
ต่อไปเนาะ
น้องโคน่ามาเลยลูก น้องโคน่ากับแม่เนาะ
โคน่ากับแม่
โดย สบายดี สบายดีลูก
สบายดีลูกหล่ะ สบายดี
โอ้ น้องโคน่าก็สบายดีเป็นเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
ได้มอบหมายเงินให้พ่อน้องโคน่า แล้วก็สิมามอบให้ทางแม่หรือว่าทางน้องโคน่าเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็เห็นแม่น้องโคน่าก็ไปติดตามกันตลอดเนาะ
โดย
ก็สิได้มอบให้เพิ่นก่อน น้องโคน่า
สบายดี สบายดี สบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
สบายดี
โอ้ นี่แม่ อันนี้ก็คือสิเป็นของแม่ให้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ของแม่เพิ่นก็ 1,000 บาทให้พี่น้องเลยเนาะ โดย สบายดี
สบายดี ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญจ้ะ
โดย
ที่ฝากเงินมาให้ผู้ละ 1,000 บาทก็ได้
โดย
อุปถัมภ์ค้ำชูทีมพ่อน้องโคน่า
โดย
โดย
ให้เบิ่งแยงตลอดไป ไปไสก็ให้เพิ่นราบรื่น หาเงินหาคำก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
ก็อยู่รอดปลอดภัยเด้อ เอาบ่มีความปลอด
<laughs> ตื่นเต้นแฮงเนาะ โดย
สบายดีลูก
สบายดีลูกอะ สบายดี
สบายดีก่อน สบายดี
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นแฮงเนาะ ก็เว้าจนยังบ่ถึกเนาะ ทีมงานเนาะก็
สบายดี
สบายดี
สวยงามมาก
โดย
มื้อนี้ก็ทางทีมงานของเฮาก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะ น้องวาด น้องพลอยเนาะ
โดย
ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นาของน้องพันธุ์เพิ่นเนาะ
โดย
ให้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยากจะให้น้องพันธุ์เนาะอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้พี่น้องเลย เพราะว่านาเพิ่นแล้วเรียบร้อยเป็นเกี่ยวมื้อนี้เนาะ มื้อเดียวเนาะ น้องพันธุ์เนาะ เกี่ยวเนาะ
โดย มื้อเดียว
มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางทีมงาน หรือว่าทางพวกเลยเนาะมื้อนี้
โดย ที่มาเกี่ยวอุดหนุนเนาะ มาซอยเนาะ สาวพันธุ์เนาะ
โดย ก็ยังให้
ขอบคุณ ขอบคุณ
เจ้าภาพเพิ่นอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
ให้น้องพันธุ์อวยพรเด้อ
น้องพันธุ์ก็ขอมุกขอบใจที่ฝากเงินมาซอยเนาะ
โดย
ทางเกี่ยวข้าวให้มันแล้วมันทั่ว
โดย
น้องพันธุ์ก็ดีมุกดีใจเนาะ โดย มาซอยเดือ เกี่ยวข้าวมันแล้ว
โดย
บ่ดี
อยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเนาะ
โดย
ไปใส่ครั้งนี้คนฮักคนแพง เงินคำไหลมาเทมาเนาะ
โดย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ
คนเนาะ
โดย
ที่มากำลังใจ
ที่มากำลังใจซอยน้องพันธุ์ให้มันแล้ว
โดย ก็อยากซอยน้องพันธุ์ให้แล้วเนาะ เพราะว่าอยากให้น้องจันไปโฮงเฮียนได้ไวเนาะ
โดย
จังใดก็
ขอบใจ
เก่งเนาะทุกคนเลยเนาะ
ใจดีฝากเงินฝากคำให้เนาะ
โดย
ก็นอนก็ให้รับ นอนรับให้ได้เงินหมื่นเนาะ นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ
โดย
ไหลมาเทมา เพิ่นฝากมาซอยเฮาส่ำนี้กลับไปหาเพิ่นก็ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
น้องพันธุ์ก็ขอขอบใจหลาย
โดย
อันนี้น้องพันธุ์ก็สิเว้าเป็นได้
ดีใจแฮงว่าสาวพันธุ์
พี่น้องเนาะ
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะ
โอเคเนาะ ชมเชยทางทีมงานเพิ่นแหน่เด้อ
น้องก็คิดว่าสิบ่มีมื้อนี้
เสร็จแล้วแหละเนาะ
ดีใจ จะเกิดมา
สบายดี
หลายเนาะ
สบายดี สบายดี กะ โอ้ เฮากะได้เกี่ยวข้าวนาสาวพันธุ์เป็นสะพานบุญเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แล้วเรียบร้อย ก็ได้จ่ายเงินคนงานกะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นะคะ สาวาสก็ได้มีรางวัลพร้อมมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องเลย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้สาวาสนำเนาะ 1,000 เนาะ ให้ทีมงานเฮาผู้ละ 1,000 เพิ่นว่า ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยที่อันไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานของพวกเฮา แล้วก็แบบอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ สาวาสก็ดีใจแฮงหลายเนาะค่ะ บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานของพวกเฮา สาวาสก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่ให้เมตตาสงสารสาวาสเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นให้สาวาสมามื้อนี้เนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง แล้วก็ขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง หาเงินหาทองหม่องใดก็ขอให้ได้ให้มีเนาะ ก็ขอให้การชีวิตการงานก็ขอให้ชีวิตราบรื่นเนาะ ขอให้ราบรื่นรุ่งเรืองหั้นแหละ ก็สาวาสก็จักสิเว้าแนวใด สาวาสตื่นเต้นเนาะ แต่ก็บ่จักแนวสิเว้า ก็ดีใจแฮงเนาะตอนนี้เนาะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สาวาสเด้อที่ติดตามรับชมเนาะ ที่ให้กำลังใจสาวาสหรือว่าฮักแพงสาวาสมาโดยตลอด ก็สาวาสก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ มื้อนี้เฮาก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นสะพานบุญให้เพิ่นที่เรียบร้อย ก็ยังเหลือแต่สาวพันธุ์ก็ได้ขนเนาะ เพราะว่าเกี่ยวแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสก็สิเบิดภารกิจ แต่สาวาสก็สิได้เมือบ้านบัดนี้เนาะ เดินทางเมือบ้าน เพราะว่า มันก็ค่ำแล้วเนาะก็ไกลเติบที่บ้านสาวาสกับนาสาวพันธุ์ก็เฮาก็ได้เดินทางเมือบ้านเมือหยังแล้วมันก็ค่ำแล้ว อันตรายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมือค่ำหลายกะ สาวาสก็สิได้ปิดคลิปเลยแล้วทีนี้เนาะ ก็สิได้ร่ำลาแหละ บัดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ ก็กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง